สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft กันเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำโกดังเก็บข้าวกันนะครับเพราะว่าข้าวเราเยอะมากเลยครับทุกคนดู ข้าวเราแบบเยอะจริงๆนะครับทุกคนดูดิโอ้กี่ชุดไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าแบบเราเก็บทีอันนี้ก็ได้แทบกล่องหนึ่งเลยนะเอาอันนี้เปิดไม่ได้ไอ้ช่างมันนะครับผมเปิดไม่ได้แต่จะเยอะจริงครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะทะลักมาตรงแถวโอ้กล่องนี้น่าจะมีเต็มนะครับผมว่าคือเยอะจริงนะเพราะว่าผมก็เก็บบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับแบบเก็บนอกรอบอย่างนี้ผมเก็บบ่อยมากนะเก็บบ่อยมากเก็บแล้วก็ปลูกเก็บแล้วปลูกไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำเพื่ออะไรแบบบางทีแบบไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะบางทีมันเยอะเกินนะครับก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเขาเรียกไงฟาร์มเก็บไว้นะครับในอนาคตไอ้ในอนาคตเผื่อจะได้ใช้นะครับเออโอเคก็ก่อนที่จะไปทำนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอมาตั้งชื่อให้เจ้าไอ้นี่กันดีกว่านะครับผม zombie pigman เนาะเพราะว่าผมไอ้คลิปที่แล้วผมได้ทำการถามไปนะครับว่าให้ผมตั้งชื่ออะไรดีมีน้องบอกว่าให้ตั้งชื่อตู่นะครับก็ เออชื่อมันดูโง่ดีนะครับอุ้ย พูดไปปะวะชื่อมันดูโง่ดีนะครับก็ใส่ไปเลย อ่าไอตู่นะครับอืมเหมาะแล้ว เหมาะเหมาะเหมาะแล้วเหมาะแล้ว <laughs> โอเคไปดีกว่านะครับผมก็ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำสัญลักษณ์หน้าโกดังด้วยนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ข้าวแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาเตรียมกันเลยดีกว่าครับทุกคนโกดังนี่มันทำไม่ยากหรอกแต่ว่าไอ้สัญลักษณ์เนี่ยดิ ผมจะเอาเป็นสีอะไรดี อ่ามันจะมีสีอ่อนๆก็สีไม้ได้อยู่นะสีไม้แล้วก็เหลืองอันนี้เหลืองอ่อนหน่อยข้างนอกเป็นสีไม้ข้างนอกข้างในเป็นสีแบบเหลืองเหลืองหน่อย แล้วก็อันนี้ก็เข้มๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเตรียมของกันดีกว่าขนแกะเหมือนเดิมนะครับผมขนแกะอันนี้เอามานิดนึงแซมๆผมว่าน่าได้ได้จะได้ใช้นะแล้วก็สีเหลืองมานะครับผมครับ เราน่าจะทำแบบนี้ไหมเอ่อปุ๊บโอเคมานี้แล้วก็เอาเป็นสีไม้นะครับผมสีไม้ เดี๋ยวไม้ขาวอ่ะไม้ขาวมันจะเข้าไหม อืมเดี๋ยวลองดูสักนิดนึงแล้วกันลองมาเปรียบเทียบดูครับทุกคนประมาณนี้ ตอนนี้คือแบบสิวผมเด่นชัดมากนะตรงจมูกก็ น่าจะเห็นนะโคตรเด่นนะเด่นมากนะครับเออ โอ้มันขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะสีโอ้ยเดี๋ยวดูก่อน หน้าได้อยู่ไหมสีนี้ เทียบเคียง อุ้ยมันมันมันน่าจะเอ็นนี่ไปอะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้น่าจะได้อยู่แล้วมั้งเดี๋ยวทำแบบรูปทรงก็พอละผมว่าน่าจะดูออกนะน่าได้อยู่นะครับสามสีนี่แหละผมว่าโอเคละประมาณนี้ไอ้สีสีสีโอเคปะ เดี๋ยวโกดังมันทำไม่ยากเลยครับทุกคนโกดังเอา ไม้ผมเก็บไว้ไหนไม้ ผมไปฟาร์มเพิ่มมาโอ้โห ฟาร์มเพิ่มมาเหลือนิดเดียวเลยว่า เหลือนิดเดียวเลยจริงๆเพราะว่าผมไปเอาเอ้ยผมว่าเพราะว่าผมไปทำอันนี้หมดเนี่ยฟาร์มอ้อยนะครับผมยังไม่เสร็จนะ ผมขาดอีกหนึ่งชั้นนะครับอีกสองชั้นเนาะอันนี้มีทั้งหมดสามชั้นเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้ทำคืบหน้าไปนิดนึงนะวางดึงวางดินไปแล้วนะครับ อันนี้โอ้ขนาดนี้ไม่ได้ เอ เอฟ เค นะครับทุกคน ขนาดนี้ไม่ได้ เอ เอฟ เค นะยังได้ขนาดนี้โอเคก็ถือว่าได้นะครับถือว่าดูดีไปเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าก็ผมจะทำเป็นบริเวณตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยเนาะ มามาผมว่าโกดังนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทำเป็นหีบเยอะๆแล้วก็ทำเป็นแบบหลังคาเงี้ยเออหลังคาเงี้ยครับทุกคนน่าได้อยู่นะ อ่าเดี๋ยวเอาซักตรงนี้ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหันหน้าไปทางนี้ละกันปึ๊บอันนี้วางเสาไปก่อนเลยอย่างแรกเอาสูงสักอ่าอันนี้เท่าไหร่หนึ่งสองสาม สามบอสามมันก็ได้นะทุกคนถ้าสูงกว่านี้ก็อาจจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับสามก็ได้นะอันนี้เป็นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ อ่ามันดูเล็กไปไหมครับดูสิบโลโก้เอ้ยเดี๋ยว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 เอาเอาสักเออสิบแหละครับทุกคนสิบแหละอันนี้ต่อคือไปหนึ่งสองสามสี่โอเคประมาณนี้ข้างหลังก็เราต้องเว้นแบบเขาเรียกไงอ่ะทำเป็นขีดดีๆนะครับอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคตรงนี้อ่ายี่สิบนะครับผมอ่าผมเอา เฮ้ย มันอ๋อนี่นึกว่าทำอะไรกันยี่สิบนะครับยี่สิบมาตรงนี้ปึ๊บประมาณนี้อันนี้วางเสาเดี๋ยวผมขอวางนี้แล้วกัน อ่าวางนี้แล้วกัน น่าได้นะครับ เอ้ย หรือว่าเราจะเอ้ยเอาลายไม้นี้แหละเอาลายเดียวแหละผมว่าลายเดียวแหละลายเดียวไม้ขาวไม่น่าเข้านะเพราะมันสีขาว เอา เอาเอาวางผิดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้าตายังเขนะบอกเลยตายังเขอะไรอันนี้เท่าไหม นานอันนี้ก็ไม่เท่าโอ้ตายังเขทุกคน โอเคเอาใหม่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 ตอนนี้ผมกำลังอึดอัดแกะไอ้เจ้าฟาร์มอ้อยอยู่นะครับทุกคนดูดิคือแบบมันมีกำแพงล้อมรอบอ่ะเราน่าจะหันหน้ามาทางนี้นะครับทุกคนแต่ว่าไม่ทันแล้วเราหันหน้ามาทางนี้แล้วนะดูดิ คือแบบ ไม่ทันแล้วว่ะถ้าเราหันมาทางนี้คือดูดีมากนะหันมาทางเนี้ย ไม่เป็นไรนะครับทำแล้วทำแล้วไม่อยากแก้แล้วไม่อยากแก้โอ้โหแก้นี่แก้ไงนี่โคตรเยอะนะไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอทำเหมือนเดิมก่อนตรงนี้โอเควางไปเลยนะครับผมตอนคืนอีกแล้วไม่เป็นไรบริเวณนี้โคตรสว่างนะผมแบบปักท็อตไว้เตะ ฮะ คือ <laughs> ไม่เท่ากันอีกแล้วเหรออะไรวะดิโอเคตรงนี้ตรงนี้ ตาเริ่มเขไปหมดแล้วนะโอเคตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะไม่ใส่กระจกนะครับอันนี้เราจะไม่ใส่กระจกนะโอเค เฮ้ย อะไรวะครับทุกคนทำไมคือผมวางแล้วมันแบบมันไม่ตรงวะ คือผมงงกับตัวเองนะอึ๊บโอเคอะเรียบร้อยครับทุกคนเท่ากันละ มัวแต่คุยไงมัวแต่คุยไม่ได้มองนะอ่าไม้เหลือเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราทำแบบนี้ปึ๊บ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 โอเคเดี๋ยวเราจะทำเป็นซุ้มประตูซุ้มประตูเหมือนเดิมเลยนะครับ น่าได้อยู่นะซุ้มประตูได้อยู่เออพอดีอยู่นะครับปึ๊บประมาณนี้ เจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้โอเค ปึ๊บได้ไหมได้อยู่นะครับผมประมาณนี้แหละโกดังเก็บข้าวเรานะครับแล้วก็อาจจะเอาสัญลักษณ์นิดเดียวพอนะครับเฮ้ยมันนิดเดียวไม่ได้ถ้าทำแล้วมันต้องใหญ่ดิลองลองดูก่อนละกันครับทุกคนประมาณนี้โอเคเดี๋ยวหลังคาเราขอไปเอาบันไดเยอะๆเลยครับทุกคน หลังคา เราเป็นหลังคาไม้นี่แหละครับทุกคน ขอขอขอไม้นิดนึงครับไม้หมดไม้หมดบ้านแล้วตอนนี้โอเคเอามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่หลังคาก็หลังคาไม้ครับทุกคนขาไม้หมดปึ๊บโอเคแบบนี้เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้คือแบบสิวขึ้นแล้วหน้าผมดูโซมไปเลยนะดูโซมแบบโซมไปเลยนะครับทุกคนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเค เดี๋ยวเราทำเราควรจะทำตรงไหนก่อนดีวะเนี่ย อ่าอย่างนี้โอเค ปึ๊บ ประมาณนี้น่าได้อยู่นะครับ แล้วก็ควรลงมานิดนึงจึ๊บ เออมีความแบบมีความดูดีว่ะแค่แค่นี้ก็รู้แล้วว่าว่ามันต้องดูดีแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวไต่ขึ้นไปก่อนโอเคเราจะทำการปูไปเลยนะครับทุกคนหลังคานี้น่าจะดูกันออกนะครับว่าผมจะปูหลังคายังไงเป็นหลังคาแบบแหลมๆมาเออแต่น่าจะเอาแบบไม่แหลมมานะครับข้างบนอาจจะแบบ ตึ๊ดๆนิดนึงนะเออก็คือช่วงนี้ผมเอาคลิปลง TikTok ด้วยนะครับทุกคนคือแบบ TikTok มันช่วยดันแบบโคตรเยอะนะโคตรดีนะครับตอนนี้ sub ผมขึ้นมาแบบโคตรเยอะนะตอนนี้ผมเอาคลิปลง TikTok นะครับแบบ ใน TikTok ตอนนี้คนติดตามผมประมาณหกสิบคนเอ้ยถึงว่าหกสิบคนน่าจะได้นะครับน่าจะได้แล้วหกสิบคนไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงไปน่าจะลอยนะครับแบบตอนนี้คือแบบกราฟมันขึ้นแบบอย่างนี้เลยครับทุกคนคือมันไวมาก ยอดวิวแบบเป็นพันนะครับคือผมงงมากนะ YouTube โอ้ YouTube ผมก็อาจจะแบบทำให้ยอดวิวร้อยได้นี่คือโคตรนานนะแต่ใน TikTok ผมลงวันเดียวยอดวิวคือแบบ ห้าพัน วัดทำไมมันขึ้นเยอะขนาดนั้นนะครับคุณก็ลองไป search หากันเองนะครับผมว่า TikTok TikTok ผมชื่ออะไรนะไม่บอกไม่บอกไม่บอกลองไปหาเองนะครับก็บายบายหน่อยละกันว่า PeeBoat นะครับชื่อตามชื่อช่องเลยลองไป search ดูนะยังไงก็เจอนะครับยังไงก็เจอ โอเคก็ลงเรื่อยๆนะครับคลิปใน TikTok คือแบบช่วยดันไงผมอยากแบบหมื่น sub ไวๆนะครับเออก็ใครใจดีก็ช่วยผมดันด้วยนะครับช่วยแชร์นิดนึงนะใครใจดีนะครับผมอยากหมื่น sub มากตอนเนี้ย ก็น่าจะปีนี้แหละผมว่าผมคาดไว้นะปีนี้หมื่น sub แน่นอนครับ ถ้าผมยังทำอย่างนี้เรื่อยๆนะถ้าผมยังตั้งใจอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแบบไม่ท้อก่อนนะ น่าจะไม่ท้อแล้วนะผมว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมัวแต่คุยนะครับล่วงเลยเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนั่งร้านก็มีแต่ไม่รู้จักใช้นะครับสุดท้ายก็ใช้บล็อกเหมือนเดิม ท้อแท้ใจนะครับผมผมว่าพื้นข้างล่างนี้ผมกะว่าเราจะเอาเป็นหินด้วยนะครับเพราะว่าหินเราก็เยอะเหมือนกันนะเออหินเราก็เยอะเหมือนกันนะครับก็น่าจะเอาเป็นหินแหละนะเออน่าจะเอาเป็นหินแหละโอเคตรงนี้ก็ ขึ้นเดี๋ยวผมจะเอาสูงสัก ประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับแล้วก็ข้างบนตัวนี้ก็อาจจะแบบมนๆไว้นะตรงนี้ เก็บอ่าประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แหละ กำลังได้ไหมผมว่า น่าจะได้นะครับไม่อืม ได้แหละ ได้แหละนะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะตรงนี้นิดนึงเพราะว่ารู้สึก ปึ๊บอ่ามันรู้สึกบางๆไปนะเอ้ย ดูดี ดูดีว่ะ ดูดีเฉยไปวางกันต่อครับทุกคนโอเคเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงโอ้ เออเดี๋ยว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 วะ มาตอนไหนอยู่เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าระเบิดอย่าระเบิด อุ้ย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 อู้เกือบเกือบอุ้ยดีดาบเราแรงโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ต้องต่อมาอีกหนึ่งดิ วางผิดนะครับผม ที่ได้อยู่ กระโดดเดี๋ยวเออสวยแล้วก็ทำแบบนี้ ปึ๊บมันจะได้ดูหน้านิดนึงนะครับถ้าแบบนี้มันดูบางไปไหมเออแบบ หลังคาอะไรโคตรบางๆนะเอาตรงๆนิดนึงนะนิดนึงอย่างนี้ เอ้ยดูดีขึ้นเยอะนะครับผมประมาณนี้ เออเราทำแค่ตรงนี้แหละครับทุกคนรู้สึกว่าตรงนี้ก็เอ้ยได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำให้หมดเลยก็ได้ตรงนี้ ข้างในนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าเราติดโคมไฟนะถ้าเราวางไอ้เจ้าบันไดนี้ติดโคมไฟไม่ได้แน่นอนมันติดนะมันติดเออโอเค อันนี้ด้วยตึ๊บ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 โอ้ย ตรงนี้เอ๊บโอเคเรียบร้อยอันนี้หนึ่งอ่าต่อไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะวางบันเอ้ยได้อยู่บล็อกโอเคได้เอ้ยพอมาประมาณนี้ผมวางเป็นบล็อกเต็มนะครับผมไม่ใช้ slab เนาะปูหลังคาไปนะครับผมก็การออกแบบผมอาจจะ basic นิดนึงครับทุกคนคือผมแบบไม่ได้เป็นคนคิดสร้างสรรค์ขนาดนั้นเนาะใช่แบบผมไม่ได้สายสร้างขนาดนั้นนะครับแต่ก็พยายามนะครับพยายามแบบสร้างสรรค์นิดนึงนะ ก็มันมันได้แค่นี้เลยครับทุกคนก็ตรงพื้นผมก็จะเอาเป็นหินนะข้างๆก็กะจะเอาเป็นเป็นหินด้วยนะครับเออแต่ว่าอาจจะเป็นหินคนละลายนะอาจจะเป็นหินดำแล้วก็หินหยาบธรรมดานะครับ ประมาณนี้หินบาซอลผมก็เยอะนะใช่เยอะมากครับทุกคนหินบาซอลต้องลองดูนะครับเผื่ออาจจะเอามาตกแต่งได้สวยนะผมว่าผมว่าพื้นกับกำแพงเราก็กะจะเป็นหินด้วยนะครับแต่ว่าผมต้องไปดูนะครับว่าหินอะไรดีหินบาซอลก็มีนะอ่าหินธรรมดาก็มีนะครับหินดำก็มีต้องไปดูนะครับว่าหินอันไหนมันสวยต้องลองต้องลองมาของอย่างนี้ผมพยายามคิดสร้างสรรค์แล้วครับทุกคนคือแบบมันมันคิดได้แค่นี้จริงๆนะ เฮ้ยคิดไปคิดมามันก็เหมือนแบบบ้านธรรมดาเลยดิ โอเคเรียบร้อย ไหนดูซิ มันมันมันสมชื่อเอ้ยโกดังมันก็ทรงนี้อยู่นะหรือเปล่าวะ มันก็อุ้ยเว้ยมันก็น่าจะละมั้งแล้วแกะมาไงอยู่เนี่ยโอ้สีน้ำตาลเจ๊เดี๋ยว ผมควรถางพื้น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราไปเอาหินกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่างหาไว้ขุดไปดีกว่าโอ้หลุมหลุมลึกจัดโอเคเดี๋ยวเอาหินแบบนึงครับทุกคนเดี๋ยวไปดูนะหินบาซอลเราเยอะสุดแล้วนะน่าน่าหินบาซอลเยอะสุดนะครับอันนี้หินบาซอลมีหินดำนะครับแล้วก็หินหยาบธรรมดานะผมว่าหินดำก็ได้ดูดีนะครับสีดำๆผมชอบลองดูลองดูลองดูต้องลองนะครับต้องลอง ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ ลองไอ้ตรงกำแพงนี้ก่อนเลยละกัน อู้กำแพงนี้ไม่เข้าครับทุกคนหินดำไม่เข้าจริงนะกำแพงกำแพงได้เป็นหินหยาบธรรมดานะครับอันนั้นผมว่าเข้านะใช่ใช่ผมว่าเข้าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ ไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรไหม อาจจะไม่ถูกใจทุกคนนะแต่ถูกใจผมอุ้ยเฮ้ยผมว่ามันก็ได้อยู่นะแต่ก็อาจจะดูแบบแปลกหน้าแปลกตานิดนึงนะครับผมเฮ้ยหรือว่าเดี๋ยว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 ผมคิดแล้วอะไรครับทุกคน นิดนึงนิดนึงนิดนึงเราต้องแบบความคิดสร้างสรรค์นิดนึงเจึบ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 โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสลับเดี๋ยวเราไปเอาหินธรรมดามานะครับสลับเราสลับดูไงลองสลับเป็นลวดลายดูนะครับผมว่าแบบนี้มันน่าธรรมดาไปนะเออ อ่าเดี๋ยวเอาไม้เก็บนะครับไม้ที่เราอุ๊ยไม่น่าได้ใช้แล้วผมว่า เดี๋ยวใช้เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บโอเคประมาณนี้อันนี้เก็บไป เดี๋ยวเอาหินอะไรมาดีครับทุกคนหินหยาบธรรมดาก็ได้นะครับหินหยาบธรรมดา เดี๋ยวเราเอาบะซอมานิดนึงแล้วกันเผื่อนะครับเผื่อจะได้โอ้จะได้ไม่ต้องมาหลายรอบไหนดูซิเอาหินบะซอวางเหรอ โอ้มันแบบมันไม่เหมาะไม่ไม่ได้ครับทุกคนไม่ได้ผมว่าไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะ หินหยาบธรรมดาก็ อันนี้มันก็ดูสว่างไปอ่ะเออก็ได้นะครับสว่างสว่างนี่แหละตัดกับดำนะเออ เพื่อประมาณนี้ เดี๋ยวลองถ่ายให้หมดดูถางก่อนนะถางก่อนละกันนะดินตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับทุกคนก็วางเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสลับลายยังไงต้องนึกก่อนอันนี้ปูมาสักสองความหนาอันนี้ความหนาหนึ่งสองสามสี่ อ่าหนึ่งสองสามสี่โอเคประมาณนี้ ให้เท่าเท่ากันให้เท่ากันเฮ้ยสวยอยู่นะทำไปเล่นไป เจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็อันนี้เป็นหยัก อ่าหยักตรงนี้ละกัน โอเคตรงนี้นะผมอยากแล้วก็ วางเป็นชิ้นดำเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ใช่แล้วก็ตรงนี้แล้วก็อ่า หนึ่งสองสามสี่แล้วตรงนี้เออโอเคตรงนี้นะครับสลับไปปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับทุกคนประมาณนี้ไปเร็ววางเลยดีกว่าได้ไหมทุกคนทุกคนคิดว่าสวยไหมลายนี้ เฮ้ยความดูดีป่ะกำแพงนี้ก็อาจจะเอาเป็นลายนะครับอาจจะทำเป็นลายนะ อาจจะเอาเป็นลายนิดนึงแต่ถ้าเราเอาลายซ้ำกับพื้นมันก็ยังไงยังไงอยู่นะเดี๋ยวต้องไปลองไปหาลายอื่นดูครับทุกคนต้องไปลองไปหาลายอื่นดูนะ เฮ้ยผมวางอะไรผิดปะวะ เอ้ย โอ้โหเละเทะเละเทะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางผิดวางผิดนี่ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางหินหยาบธรรมดาไปอ่าประมาณนี้ครับทุกคนเฮ้ยดูดีนะทำมันเล่นไปประมาณนี้ครับแล้วก็ อ่าไอตรงนี้เราไม่เอาเป็นกระจกนะผมว่าโกดังมันไม่ควรมีกระจกเว้ยโกดังเอาจริงๆโกดังไม่ควรมีกระจกนะ ใช่เราจะเอากระจกไปทุกอย่างก็ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเราไม่มีบล็อกอย่างอื่นเลยครับทุกคน ปวดหัวตึ๊บเลยว่ะ หินบาซอลขัดอ่ะเออหินบาซอลขัดได้ไหมกำแพงอ่ะลองดูนะครับเอ้ยเดี๋ยวลองดูครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยสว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 ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แจ่มว้าวเลยแจ่มว้าวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บทำให้หมดนะครับทุกคนเฮ้ยไอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตู่มีเพื่อนแล้วเว้ยไอ้ตู่มีเพื่อนแล้วครับทุกคนไอ้ตู่มีเพื่อนแล้วไอ้ตู่มีเพื่อนแล้วครับทุกคน ไอ้ตู่มีเพื่อนแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 อุ้ยเราต้องเอาชื่อให้มันมาดิเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอ้ยเราจะเอามันเข้ายังไงดีทุกคน เออเออ ไอ้ตู่ไอ้ตู่มีเพื่อนแล้วเออสวยครับทุกคนไอ้ตู่มีเพื่อนแล้วครับทุกคนเดี๋ยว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  มีไอ้เมล่าอยู่ไอ้ตู่มีไอ้ตู่ก็ต้องมีไอ้ป้อมเออ เอาเอาไอ้นี่มา ตัวไหนโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งหายดิมันหายแน่เลยครับทุกคนเพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน มันมาจากประตูนะมันไม่ได้มาจากการโดนฟ้าผ่านะครับถ้ามันมาจากการโดนฟ้าผ่าคือมันไม่หายนะ เฮ้ยได้อยู่ยังไม่หายเว้ย อู้เล็ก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  ไอ้ตู่ต้องมีไอ้ป้อม หลุดมาจังใดหลุดมายังไง ป้อม หัว ไปแมวดีกว่าเฮ้ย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 ป้อมไม่เฉยป้อมไม่เฉย เดี๋ยวเดี๋ยวยูทูบมันแบน ไม่ใช่หรอ อ่าไอ้ป้อมนะครับผมไอ้ตู่ต้องอยู่กับไอ้ป้อมเฮ้ยสวยไปอยู่ดีก็อยู่ดีก็ได้เพื่อนเพิ่มอ่ะงงเฉยเลย มา ทำกันต่อทุกคนเมื่อกี้เราหินบาซอลใช่ไหม ตอนแรกเราจะเล่นลวดลายยังไงดีเมื่อกี้ผมคิดว่าเราจะเล่นลวดลายอย่างนี้นะ อ๋อเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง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 ไปเรื่อยๆนะครับลองลวดลายไปเรื่อยๆอาจจะทำอย่างนี้ แล้วก็สลับมาสองเจ็บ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 มันจะดูไม่ถี่เกินไปนะผมว่าเจ็บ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 ลองดูลองดู เออพอดีเป๊ะเลยว่ะ วู้ very good นะผมสวยสวยสวยแล้วก็ข้างบนนี้ก็อาจจะอย่างนี้อย่างนี้ เจ็บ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  ประมาณนี้ครับทุกคนได้ไหมผมว่าได้นะครับ อาจจะดูแปลกๆนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลยอะ เออประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ อุ้ยผมว่ามืดไปว่ะผมว่าไม้ตรงนี้เราออกดีกว่าทุกคนเออเออผมว่าน่าดีนะเอาเอาออกดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเปลี่ยนไปเรื่อยผมว่าไม้ตรงนี้เอาออกแล้วก็วางเป็นหินบะซอแทนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันลายมันนี่มัน มันตัดตัดกันเกินไปนะเออ ก็ไม่ควรเป็นกำแพงไอ้ตรงนี้ก็เอาขุดออกด้วยโอเคประมาณนี้ไล่เก็บแป๊บหนึ่งก็ไอ้ตรงนี้ผมก็จะเว้นรูไว้เหมือนเดิมนะครับรูระบายอากาศ โอเคเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยได้ไหมปึ๊บปึ๊บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางผิดวางผิดอย่างนี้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  หรือว่าเราเอ้ยก็เอ้ยสวยนะผมว่าหรือว่าเราจะเอาแบบนี้ครับทุกคน ก็ผมถามไปงั้นแหละ ทุกคนตอบไม่ได้หรอก เฮ้ยมันสวยมันสวยคนละแบบอะครับทุกคนผมเอาไงดีวะมันสวยคนละแบบนะอ่าเอาแบบนี้ละกันครับทุกคนผมว่ามันดูมีอะไรกว่านะผมว่านะส่วนตัวส่วนตัว โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ครับทุกคน เออมันดูมีอะไรกว่านะผมว่านะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ โอเคได้อยู่นะเดี๋ยวข้างๆตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้เป็นลายนี้ใช่ไหมเราก็ควรที่จะอย่างนี้ก่อนเออ เฮ้ยผมว่าลายต้องเปลี่ยนว่ะต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์ว่ะลายนี้ก็อาจจะเป็น อย่างนี้ จึ๊บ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 เอ้ยอะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยนเปลี่ยนตามรูปทรงนะครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนเดิมตรงนี้วางไปก่อนวาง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 ประมาณนี้ครับทุกคนเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยปักท็อตปักท็อตปักท็อตไม่ได้เลยพวกนี้ไม่ได้เลยมันเตอร์เกิดแน่นอน โอเคที่แรกกูดำฟาร์มข้าวของเรานะครับไม่จำเจถ้าผมมานั่งทำแบบ เป็นพื้นไม้กำแพงไม้ทุกคนดูทุกคนก็คงแบบ เพื่อทำเพื่ออะไรนั่นน่ะดิทำเพื่ออะไรผมยังงงตัวเองนะถ้าผมทำอย่างนั้นนี่อ่ะตรงนี้ก็ควรปรับเปลี่ยนนิดนึงอ่าอาจจะเป็นเอายังไงดีลายนี้เหรอ ข้างหลังเป็นลายนี้เหรอ ได้ไหม ลายนี้มันสวยไหมครับทุกคนโอเคตรงนี้เอาเหมือนเดิมดีกว่าเหมือนเดิมดีกว่านะครับลายรู้สึกแปลกๆนะแปลกตานะไม่ค่อยชินนะครับ เออโอเคปึ๊บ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  ปึ๊บ ประมาณนี้เรียบร้อยเป็นไง สภาพสภาพโกดังนะครับสวยสวยสวย สวยสวยเดี๋ยวผมไปเอาหีบดีกว่าบนหีบนี้ผมกะว่าจะวางแนวนี้นะวางแนวนี้นะปึ๊บปึ๊บเพราะมันจะได้เยอะมากเยอะจริงๆเยอะมากจริงๆครับทุกคนปึ๊บโอเคไม้เดี๋ยวเอาไม้เอาหินพวกนี้เก็บไปก่อนเก็บเก็บเก็บ อันนี้ดินเก็บเก็บโอเคแล้วก็เอาไม้มานะครับผมไม้เราใช้ไม้อะไรก็ได้นะตอนนี้ อ่าหีบนี้หมดแล้วผมต้องไปฟาร์มไม้กันนอกรอบแล้วครับทุกคนคือแบบหมดนะหมดจริงๆนะครับตอนนี้หมดหมดหมดทั้งตัวแล้วหัวใจนะครับหมดทุกอย่างเลยตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยวหีบ นี่ปึ๊บโอเคสี่ผ้าไม่พอ เยอะสามสิบ เยอะมากไม่รู้คาร์บเพื่อก่อนนะเอ้ยคาร์บเพื่อก่อนนะผมไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่ไง คาร์บเพื่อเยอะๆเลย ปึ๊บโอเคไม้ขาวด้วย ปึ๊บ ไม้เบิร์สไม้เบิร์สโอเคประมาณนี้ครับทุกคนได้มาสามกว่าชุดสามชุดกว่าๆนะได้อยู่เดี๋ยวเราวางดูกันนะครับก็ถ้าเราวางแบบนี้คือแบบ คือถ้าเราวางอย่างนี้คือมันจะได้แค่นี้จริงๆนะถ้าเราวางซ้อนอย่างนี้มันดูน่าเกลียดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราจะวางแบบนี้ไปเลยอ่าเราควรหันหน้ามาทางนี้แล้วกันโอเคปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ ได้เยอะมากผมบอกเลยเน้นปริมาณคือแบบดีเลยนะถ้าเน้นปริมาณนะครับ เป็นพื้นที่เก็บที่ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับผมนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วยิ่งทำสองชั้นนี่คือแบบโอ้ไม่ต้องไม่ต้องสืบเดี๋ยวฝั่งนี้เราจะเอาเป็นข้าวแล้วกันครับทุกคนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเอาเป็นเฮ้ยได้ว่ะอาจจะเอาเป็นซีดอะไรประมาณนี้นะเก็บสองฝั่งนะครับเพราะว่าหีบแค่นี้ผมว่าเก็บข้าวน่าจะแบบเหลือเฟือแล้วนะเล่นได้ยันชาติหน้าเลยนะครับเล่นได้ยังยันจุดหนึ่งจุดยี่สิบเลยนะผมว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้ได้อยู่อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หีบเออได้อยู่หีบมามาพออยู่นะครับดีนะครับมาเยอะครับมาเผื่อเยอะอ่าเรียบร้อยครับทุกคนประมาณนี้ได้อยู่นะครับดูดีนะดูดีก็น่าจะดูดีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวตรงนี้เราจะวางเป็น seed นะครับ seed นี่คือได้เยอะข้าวแน่นอนนะ seed ที่ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะแต่ที่แน่ผมกะว่าเราทำเป็นเครื่องทำปุ๋ยนะครับเออก็อาจจะทำเผื่อไว้หรือไม่ก็ในอนาคตอาจจะอยากอยากเลี้ยงไก่แบบสักหมื่นตัวอะไรอย่างนี้นะครับคอมแรงๆไอ้คอมแรงๆนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับสักหมื่นตัวไงก็เอา seed มาให้นะเออผมว่าอันสุดท้ายครับทุกคนปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมไปเอาข้าวนิดนึงข้าวตรงนี้ เอ้ย เราจะเก็บอะไรดีไหม อ่าเดี๋ยวผมเก็บมาสักเก็บมาก่อนแล้วกันเก็บมานิดนึงนะเก็บมานิดนึงปึ๊บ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 โอเคประมาณนี้ไอ้นี่ก็เก็บใส่หีบไปนะครับโอ้หีบโคตรเยอะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอทำไอ้นั่นนิดนึงนะครับฟางฟางเอามาตกแต่งนะ ปึ๊บ น่าจะได้อยู่นะครับเอาฟางมาตกแต่ง บล็อกใช่ไหมเออนี่นะครับกองฟางประมาณนี้ ตรงนี้ด้วยอีกนิดนึงปึ๊บเจ็ดอันนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ท้ายโกดังนะให้ ฮะ มันเกิดอะไรเยอะขนาดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด what เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ตัวก็เริ่มสิบสี่ตัวทุกคนคิดว่าไงอ่ะ โอ้สิบห้าโอ้สิบหก โอ้ สิบหกตัว โอ้ฟาร์มผมโกเลมไม่เกิดแล้วทุกคนมันเกิดตัวนี้หมดแล้วนะผมว่า โอ้มันแย่งที่เกิดนะครับก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้เหล็กเราก็มีมีเหลือใช้แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าถ้าแบบเราอยากได้ตอนไหนก็ค่อยคาดอันนี้เอาก็ได้นะครับเออโอเคมาตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาข้าววางไว้หลังโกดังนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บให้แบบเหมือนแบบร่ำรวย ร่ำรวยข้าวนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ก็ตามจินตนาการ สุดล้ำเลิศ ปึ๊บ เจ็บเจ็บ สุดล้ำเลิศนะครับผมประมาณนี้อ่าเลยมาด้วยเอ้ยไม่ได้เอ้ยได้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 แหละได้แหละประมาณนี้โอ้โห แบบรวยเกินนะข้าวเยอะเกินนะผมข้างหน้าก็นิดนึงแล้วกันเนาะ แบบรวยอะรวยจัดเลยตอนนี้เอ้ยมันดูแบบมันมันดูรวยอะเออมันดูรวยนะมันดูแบบ แบบรวยข้าวนะครับใช่ ปึ๊บประมาณนี้อันนี้สักนิดนึงจึ๊บโอเคเรียบร้อยครับทุกคน เสร็จแล้วต่อไปก็ อาจจะโอ้แมงมุมมาไงวะนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเอามาเก็บใส่ทีหลังนะครับเดี๋ยวผมขอตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงถ้าเราไฟอย่างนี้คงแบบไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับทำให้เป็นกิจจลักษณะนิดนึงเดี๋ยวเอาโคมไฟมาวางนะครับ โคมไฟก็มีเยอะอยู่โคมไฟเอารั้วด้วยโคมไฟไปด้วยโอเควันนี้ แลกมาเยอะนะครับก็อาจจะวางตรงนี้อ่ะก่อนทางเข้าสักนิดนึงนะครับผมเฮ้ยดูดีว่ะ <laughs> ดูดีนะก็อ่าตรงนี้ทุบทุบท่ออ้อยหมดนะครับตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็อาจจะวางเป็นโคมไฟนิดนึงอ่านี้ตกแต่งให้สวยงามนะครับโอ้ยอันนี้มันดู มันดูใกล้กันเกินไปก็สักข้างบน อ่าวางนี้วางวางวางปึ๊บข้างบนนี้ โอเคประมาณนี้ก็ทำแต่ละเสานะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยปึ๊บอ่ะแบบนี้ ก็เว้นมาสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี้ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาให้เท่ากันนะครับโอเคประมาณนี้อุ้ย เฮ้ย มันตกใจเลยได้ขนาดนี้วะเนี่ยอุ้ยตกใจจริง เชื่อตกใจจริงตกใจจริงครับทุกคนอุ้ยไม่คิดว่าจะมาไง โอ้โหคือวางไปนะครับผมโอ้โหผมนี่แบบ ไม่ไหวเลยเมื่อกี้ว่าไงวะประมาณนี้โกดังนะโกดังข้าวเรียบร้อยครับทุกคนประมาณนี้ มีความแบบ ไงได้อยู่แล้วผมว่าไม่แย่นะครับเออประตูไม่ต้องมีหรอกครับทุกคนไม่ต้องมีหรอกประมาณนี้ โอเคต่อไปนะครับผมก็จะทำเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับก็ งานยากอีกแล้วครับทุกคนคือแบบผมสร้างไม่ค่อยเก่งนะแล้วจะทำยังไงนั่นแหละดิไม่เอาดีกว่าทุกคนผมคิดว่ามันยากไปนะสำหรับผมคือแบบผมไม่รู้จะสร้างไงครับทุกคนแล้วก็สีมันไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะสีไม้มันไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะครับก็ในอนาคตผมอาจจะมาทำนะครับแต่ว่าต้องหาสีพวกนี้ก่อนนะผมไม่รู้ว่ามันมีสีอะไรบ้างใน Minecraft ต้องแบบต้องไปเรียนรู้หาดูนะครับเออสีพวกนี้นะแบบอ่าสีนี้ตกแต่งอะไรยังไงนะครับผมว่าต้องไปหาดูนะอันนี้คือเอาประมาณนี้ไปก่อนละกันครับทุกคนคือแบบสีไม้ไม่เข้าเลยนะเมื่อกี้ผมลองวางโครงสร้างไปนิดนึงนะครับไม่เข้าเลยนะประมาณนี้ละกันครับทุกคนสำหรับฟาร์มข้าวเหรอเราเราจะเอามาเก็บเลยดีไหม อย่างแรกเราต้องเคลียร์ตัวก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์ตัวแป๊บนึงครับทุกคน เคลียร์ตัวให้ว่างเลยปึ๊บปึ๊บของพวกนี้ผมขอยัดไปในนี้ให้หมดเลยละกันครับทุกคนปึ๊บโอเคประมาณนี้เอ้ยอาหารอาหารสักนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราเดินเอานะครับผมประมาณนี้อุ้ยผมว่าน่าหลายรอบเหมือนกันนะกว่าจะเต็มกว่าจะเสร็จนะมา เราเริ่มจากข้าวก่อนเลยละกันดูซิปึ๊บ ปึ๊บโอเคกล่องหนึ่งเต็มๆเอ้ยยังไม่ถึงกล่องครึ่งกล่องครึ่งกล่องเกือบครึ่งกล่องนะ มาเก็บบริเวณตรงนี้รู้สึกว่ามันไกลไปไม่น่าไกลนะน่าได้อยู่อันนี้ผมจะเอาเป็นข้าวนะครับฝั่งนี้ ปึ๊บโอเคเหลือเหลือกินเหลือใช้นะโอเคน่าจะล็อตสุดท้ายแล้วมั้งน่าจะล็อตสุดท้ายแล้วนะครับชีสโอเคข้าวหมดแล้ว อ่าเดี๋ยวเก็บมากันปึ๊บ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  ค้างใน hopper นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้งโอเคมานี้เก็บเก็บมา เก็บมาให้หมด ค้างใน hopper เท่าไหร่วะนี่โอ้โอเคครับใน hopper อยู่นี่มีไหมโอ้เต็มเลยโอเคได้อยู่ ประมาณนี้โอเคหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวข้าวตัวไม่หมดว่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บเกี่ยวกันนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเก็บล็อตสุดท้ายล็อตสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูผมพาทัวร์นิดนึงนะพาดูรอบๆเนาะ พาทัวร์อีกสักรอบหนึ่งโอเคนี้ เก็บเก็บเก็บเอ้ยเก็บโอเค เอ๊บ อันนี้เก็บเก็บเก็บ แล้วก็อันนี้เราได้ข้าวมาทั้งหมดสองกล่องนะครับทุกคนก็ ถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับเยอะเยอะเยอะมากนะตอนนี้ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ลายพื้นประมาณนี้ดูดีนะครับแล้วก็ข้างๆประมาณนี้นะไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเป็นไงเป็นการตกแต่งที่โคตรอัจฉริยะนะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปพายในวันนี้นะครับก็ได้ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปพายในวันนี้ ไปแล้วผมสำหรับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าผมมาทำฟาร์มเอนเดอร์แมนให้ดูกันนะครับผมก็น่าจะได้เวลาพอสมควรนะครับที่เราจะทำฟาร์มเอนเดอร์แมนกันสักทีนะโอเคไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ